เดี๋ยวเฮียต้อยจะแนะนำให้ว่าควรจะใช้แบบไหนรุ่นไหนเป็นยังไง ถ้าลูกค้าจะซื้อ power ต่างหากนะ สั่งซื้อของเฮียต้อยต่างหากเนี่ย ถ้าลูกค้ามีตู้อยู่แล้ว อย่าง power ตัวบนเนี่ยเป็นรุ่น 545 นะ 800 วัตต์ ก็ขับตู้ 12 นิ้วนะ55 นี่ก็จะขับตู้ 12 นิ้ว ถัดมาก็รองลงมาก็จะเป็นรุ่น 165 165 นี่1,000 วัตต์นะ ก็จะขับตู้ 15 ดอก 15 ถัดมาก็ถ้าเกิดลูกค้ามี 18 NK36 นะ NK36 ก็ 1,200 วัตต์ ลูกค้าก็ไปขับตู้ 18 โครงปั๊มนะ ถัดมาตัวล่างสุดจะเป็นตัวพระเอกของเราตอนนี้ ก็จะเป็น X8 X8 นี่ 1,800 วัตต์นี่เฮียต้อยทำอยู่นะ ก็ขับ 18 โครงหล่อ 18 โครงหล่อนะ ตัวนี้เป็นขับถ้าลูกค้ามีโครงหล่อลูกค้าต้องใช้ X8 อย่างเดียว ในกล่องเนี่ยจะมีคู่มือ ข้อมือใส่ไว้ให้อยู่แล้ว ลูกค้าไม่ต้องกลัวไปต่อไม่ได้หรือว่าต่อไม่ถูก ในกล่องเนี่ยจะมีคู่มือให้ไปเฮียต้อยทำไว้เรียบร้อยเลยนะลูกค้า วัตต์นี่ต้องบอกลูกค้าก่อนนะ วัตต์ของแบรนด์นากาชินะ วัตต์ไม่มีเกินไม่มีขาดนะ เพราะมันเกินไม่ได้มันขาดไม่ได้นะ เพราะว่ามันต้องไปขอมอกนากาชิ 545 ตัวนี้จะ 800 วัตต์ NK165 นี่ก็คือ 1,000 วัตต์ ถัดมาก็จะเป็นรุ่น NK36 และ 1,200 วัตต์ ตัวล่างสุดนี่ก็จะเป็นรุ่น X8 รุ่นพระเอกเราตอนนี้ ก็จะขับโครงหล่อ 18 1,800 วัตต์นะ ตัวบนนี่ 545 นะ 545 ที่เฮียต้อยทำอยู่นะ 12 นิ้ว 4 ใบ 12 นิ้วนะ 12 นิ้วโครงปั๊มนะ ต้องบอกลูกก่อนโครงปั๊ม 545 800 วัตต์ 12 นิ้วเฮียต้อยทำอยู่นะ 4 ใบ ตัว NK 165 1,000 วัตต์เนี่ยเฮียต้อยใช้อยู่นะทำ4คูณ4อยู่ ก็คือ 4 ดอกนั่นแหละ โครงปั๊มนะ ดอก 500 วัตต์นะ โครงปั๊ม 4 ดอกเหมือนกัน ตัวนี้1,000 วัตต์นะ NK36 ที่เฮียต้อยทำอยู่เป็นโครงปั๊มนะ 18 โครงปั๊มแม่เหล็ก 220 โครงปั๊มที่ทำอยู่โครงปั๊มได้ 4 ดอกนากาชิ X8 นะ 1,800 วัตต์ ที่เฮียต้อยทำอยู่นะโครงหล่อ4ดอกนะที่ใช้อยู่ทุกวันนี้นะ โครงหล่อ 4 ดอกแม่เหล็ก 2 ก้อนด้วยนะ อย่างด้านหลังนะลูกค้าเห็นด้านหลังนะก็จะมีพัดลม 1 ตัวนะ พัดลม 1 ตัว อย่าง 2 รูนี่จะเป็นรู speakon ไปต่อเข้าลำโพงนะ ต่อเข้าลำโพง ถ้าลูกค้าไม่มีหัว speakon นะ หัว speakon นะ ลูกค้าใช้สายเปลือยก็ได้นะ ใช้สายนี้ได้เหมือนกัน ปอกสายเข้าไปสีแดงก็เป็นบวก ใส่รูเข้าไป ใส่รูเข้าไปก็ต่อเข้าลำโพงได้เหมือนกันนะ ต่อลำโพงได้เหมือนกัน ลูกค้าก็หนีบเข้าไปเลยอันนี้ต่อลำโพงนะ ลำโพงได้ซ้ายขวา ดำนี่ก็ดำนี่เป็นลบแดงเป็นบวกนะลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นพัดลม 1 ตัว ตัวนี้จะเป็นสายสัญญาใช้ XLR ก็ได้นะลูกค้า แต่ลูกค้าต้องกดไปที่ ST นะ ST เป็นสเตอริโอ นะลูกค้าต้องกดไปที่ ST 165ก็ยังมีพัดลม1ตัวเหมือนกันนะ165เป็นพัดลม1ตัวเหมือนกัน speakon ต่อเข้าลำโพงถ้าลูกค้าไม่มี speakon ลูกค้าใช้สายเปลือยก็ได้ สายเปลือยก็ได้นะสายเปลือยก็ได้บวกลบเป็นสายสัญญาณนะเป็น mono ตัวนี้เป็นหัว mono นะวิกตัวนี้ลูกค้าอย่าพลาดนะสำคัญเลยนะลูกค้าเอาไว้ที่ตรงกลางเป็นสเตอริโอนะถัดมาก็จะเป็นรุ่น36แล้วดอก18อ่ะนะตู้18ของปั๊มตัวนี้นะหัว speakon ตัวเมียไปเข้าตู้ลำโพงไม่มีหัว speakon นะเป็นสายเปลือยนี่ก็ได้ลูกค้าก็หมุนเข้าไปเลยจะเห็นรูลูกค้าก็เสียบเข้าไปที่รูเลยทองแดงนะเสียบเข้าไปที่รูเลยเป็นบวกแล้วลูกค้าก็หมุนให้แน่นเลยนะเป็นพัดลม2ตัว ตัวนี้ก็จะเป็นสายสัญญาณ XLR ก็ได้ mono ก็ได้นะอันนี้ทำออกแบบจะต้องออกแบบมาใช้ได้2แบบเลย XLR ก็ได้ mono ก็ได้นะเกิดลูกค้าเอาตัวนี้ไปทำ sub อย่างเดียวนะลูกค้ากดเข้าไปให้หมดเลย ปุ่มเข้าไปหมดลูกค้าก็ตั้งความถี่ซ้ายฝาเลย ตั้งความถี่นะความถี่ดอกลำโพงด้านซ้ายดอกลำโพงด้านฝาลูกค้าต้องกดนะถ้าทำ sub ให้เบสเนี่ยหนักๆถ้าลูกค้าไม่ได้ทำ sub ลูกค้าก็ไม่ต้องไปกดมัน2x2ก็ power ตัวเดียวนี่แหละ power ตัวเดียวนะถ้าลูกค้าทำ power ตัวเดียวเบรก2กลาง2นะ ลูกค้าก็เอาตัวเนี้ยไปทำเบสได้ไปทำ sub เบสได้ลูกค้ากดเข้าไป2ปุ่มนี่เลยนะแล้วลูกค้าก็ตั้งเลยฮะตั้งความถี่เลยนะปุ่มบนไม่ต้องกดนะปุ่มบนเรามาทำกลางถ้า power 2ตัวก็ลูกค้าก็กดหมดเลยถ้าทำ sub power เดี่ยวๆนะลูกค้าก็กดตั้งความถี่ซ้ายฝาลูกค้าไม่ต้องไปกดอะไรมันเลยนะไม่ต้องไปกดอะไรมันเลยเพราะว่าตอนนี้เบสก็หนักแล้วเราไปแต่งที่ mix แต่งที่ pre เอาดีกว่านะถ้ากดแล้วบางทีลูกค้าไปกดผิดกดพลาดแล้วก็มันก็เสียงมันก็จะไม่ไพเราะนะรุ่นพระเอกเรา X8 นะ X8 นะลูกค้า X8 ก็จะมีพัดลมอยู่ข้างในนะ2ตัวนะแต่พัดลม X8 ตัวนี้จะได้ออกแบบมาให้ดูดจากข้างหลัง ให้ดูดจากข้างหลังไปเป่าออกด้านหน้านะพัดลมแรงๆอยู่2ตัวนี่อยู่2ตัวนะให้ดูดจากด้านจะเย็นเจี๊ยบเลยดูดจากด้านหลังไปเป่าด้านหน้านะพัดลม2ตัวตัว X8 ก็คืออันนี้หัว speakon เข้าเบสเลยนะเข้าตู้ลำโพง อันนี้ก็เหมือนกันลูกค้าไม่มีหัว speakon ลูกค้าก็ใช้หัวหนีบก็ได้บวกลบนะอันนี้ก็จะเป็นสายสัญญาณเข้าสาย XLR นะเป็นตัวนี้ต้องออกแบบมา XLR สายสัญญาณเข้าอันนี้สัญญาณออกสัญญาณออกหมายถึงว่าไงสัญญาณออกก็คือลูกค้าจะไปพ่วง power อีกตัวหนึ่งอย่างลูกค้าจะเอาเป็น power 2ตัวลูกค้าเอาตัวนี้ไปออกพ่วง power อีกตัวหนึ่งนะก็ตัวนี้เฮียต้อยทำไว้ออกแบบว่าทำ8x8 เฮียต้อยถ้า 8x8 เฮียต้อยก็จะพ่วงไปอีกตัวหนึ่งเอาไว้สำหรับพ่วงนะถัดมาก็สวิตช์ตัวนี้นะลูกค้าปกติก็เฮียต้อยก็อยากโรงงานก็จะกดให้ไปแล้วเป็นสเตอริโอนะเป็นสเตอริโอโรงงานกดให้ไปแล้วลูกค้าก็ไม่ต้องไปกดตัวนี้ก็จะเป็นฟิวส์ถ้าเกิดไฟช็อต ถ้าลูกค้าไปเสียบเป็นไฟต่างอยู่ต่างจังหวัดไฟช่องไฟช็อตเนี่ยฟิวส์ตัวนี้จะตัดมันจะเป็นฟิวส์หลอดแก้วนะลูกค้าเอาไขควงเนี่ยค่อยๆหมุนเข้ามาไปซื้อถ้าหลอดมันขาดฟิวส์มันตัดแล้ว power มันจะตัดไปก่อนนะไม่ให้ power ไหม้อย่างราคาตัว545นะ800 วัตต์นะ545รับประกัน1ปีนะลูกค้ารับประกัน1ปีนะราคา545 800 วัตต์ฟรีค่าขนส่งเนี่ยนะเก็บเงินปลายทางลูกค้าราคาอยู่ที่ 3,390 นะ 3,390 165 ก็ราคาก็อยู่ที่ 4,690 ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันนะลูกค้าก็รับประกัน1ปีเหมือนกันนะถัดมาก็จะเป็นรุ่น NK36 ก็รับประกันให้ลูกค้า1ปีเหมือนกันก็ราคาอยู่ที่ 8,990 8,990 ตัวพระเอกเรา X8 เลยนะ X8 นี่ 1,800 วัตต์ตัวนี้เป็นพระเอกเลยนะ 14,900 นะตัวนี้ 14,900 ก็ฟรีค่าขนส่งนะฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางนะลูกค้าเฮียต้อยสามารถรับประกันให้ลูกค้าเลยนะ เฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวเลยนะ2ปีเลยนะลูกค้าใช้ไปไม่ต้องกลัวพัง เฮียต้อยกล้ารับประกันถึง2ปีเลยนะตัว X8 เนี่ยเพราะว่าแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยเดี๋ยวเฮียต้อยจะเปิดให้ลูกค้าฟังดูว่าเสียงมันออกมาเป็นยังไงนะ
DJ 1O on the mix.